พี่ปอมี
จักรวรรดิด้อมส้มบอกว่าขอโทษคนไทยสำหรับการเลือกตั้งปีหกหกนะรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆไม่เอาแล้วพอแล้วเลิกแล้วกับการคิดว่าเลือกพรรคส้มแล้วหอมกลิ่นความเจริญจริงๆมีแต่กลิ่นเน่ากลิ่นกามกลิ่นยาบ้ากลิ่นฟอกเงินรอบนี้ชาวระยองชาวมาบยางพรขอเป็นตัวอย่างในการสั่งสอนพรรคส้มผ่านผลการเลือกตั้งคือ มีการเลือกตั้งอบตใช่ไหม
อ่าใช่เมื่อวานนี้ทั่วประเทศ
เออ ไม่เอาแล้วพอแล้วชาวระยองสั่งสอนพรรคส้มผ่านการเลือกตั้งอบตคือพังพินาศเลย
อืม
อบตทั่วประเทศพังพินาศ
ใช่
แล้วเดี๋ยวพี่ขอไปจักรวาลด้อมส้มนะทุกคนคะพรรคส้มครางชื่ออนุผ่านมาไม่กี่เดือนลืมกันซะแล้วเลือกตั้งรอบนี้ธนาธรบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ไม่มีสวเรากำหนดเองได้คิงบอกว่าเลือกตั้งอนุทินก็ไม่มีสว และยังไงกันต่อไปมีคลิปหรือภาพนิ่งแล้วก็อ้าวแต่ละคนพูดกันแต่ละอย่าง
คำพูดคำพูด
คือ ธนาธรเนี่ยพูดจาอะไรตอนนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะ
มันไม่
พูดแล้วจำอะไรไม่ได้อ่ะ
เออ
เออคลิปธนาธรบอกเหตุผลทำไมคนไทยถึงถึงเป็นไทยสมาย ไปยิ้มอ่ะ อันนี้เป็นคลิปเก่าแล้วนะเขาเอาเวียนมาใหม่ digital footprint
อ๋อขุดมาใช่ไหม
เพราะคนไทยไม่มีจุดยืนเรื่องอะไรเลยโดนถามเรื่องอะไรก็ตอบไม่ได้แต่คนของแกวันนี้โดนด่าหน้าตลาดก็ตอบไม่ได้จ้าไปดูคลิปจ้ะ
เมืองไทยนี่คือ the land of smile ใช่ไหม ผมมานั่งคิดว่าทำไมเรา smile นะ และคำตอบที่ผมได้อาจจะไม่ถูกใจคนไทยหลายๆคนในส่วนใหญ่เลยนะ แต่ เหตุผลที่ผมคิดว่าทำไมเมืองคนไทย smile เนี่ย เพราะคนไทยเนี่ยไม่มีจุดยืนเรื่องอะไรเลย เมื่อโดนถามเรื่องอะไรก็แล้วแต่ตอบไม่ได้เนี่ยทำได้อย่างเดียวคือยิ้ม
พี่ครับพี่ผมถามเลยหน่อยเลย หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยแก้แล้วเนี่ยพวกผมอะขับวินอะพวกผมได้อะไรครับผมอยากถามพี่อย่างเดียวว่าหนึ่งหนึ่งสองแก้แล้วประชาชนตามตามอย่างพวกผมเนี่ยได้อะไร แค่นั้นเอง แปดเก้าร้อยปีเนี่ยสมัยสุโขทัย ไม่เกี่ยวคือก็ผมรักสถาบันผมรักสถาบันสถาบันช่วยผมผมไม่เห็นพวกพี่มาช่วยอะไรผมเลยสถาบันลงมาช่วยอย่างเดียวพวกคุณแก้ว่าจะแก้หนึ่งสองแก้หนึ่งสองคุณไม่บอกนโยบายแบบว่าเฮ้ยผมเป็นนโยบายผมเป็นนักการเมืองปุ๊บผมเข้าไปผมจะไปช่วยรัฐบาลแบบนี้ผมจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่คุณจะต้องจ้องจะแก้หนึ่งสองอันนี้เป็นข้ออ้างความจริงแล้วเนี่ยอย่างช้างป่วยก็ดีไอ้นู่นก็ดีคุณโจมตีแต่อะไรก็ไม่รู้ แต่คุณไม่เคยคิดเลยว่า ไม่ fake news ครับเรื่องจริง ผมฟังผมอยากจะฝากพวกพี่ไง
ทำให้เมื่อเจอคำถามยากๆสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวคือยิ้มแย่ๆแต่ผมคิดว่าไม่ใช่จุดสวยงามแน่ๆ ความน่าอยู่ของสังคมไทยเนี่ยมันเป็นมีอยู่อย่างเดียวรู้ไหมคืออะไรคือคุณต้องเป็นคนแบบผม คือต้องคุณต้องเป็นคนมีเงินและมีอำนาจประเทศไทยถึงจะน่าอยู่
วันก่อนถ้าสรยุทธ์ถามเรื่องลำพูนเรื่องน้ำสะอาด
อ๋อ
มันก็นั่งอย่างเงี้ย นั่งเท่ๆอย่างเงี้ย แล้วแม่ก็ตอบตอบช้างตอบถามช้างตอบควายอ่ะ ทำเรื่องลำพูนก็พูดจาวกไปวนมาแล้วพูดคำหล่อๆคำเท่ๆแล้วฟังแล้วไม่รู้เรื่องอ่ะ
ดีดหรือเปล่าพี่
พูดประมาณสักห้าสิบคำอ่ะแต่ไม่มีเรื่องน้ำลำพูนเลย
ดีดหรือเปล่า
<laughs> แล้วจะมีการการปราปาการอะไรก็อะไรก็ไม่รู้เออ
พูดไปเรื่อยนะ
เออ